ผู้ชายคนนี้ไม่สามารถเลิกพูดประโยคเอาแต่ใจตัวเองได้จริงๆ เงื่อนไขสุดท้ายก่อนที่จะรับใครกลับบ้านเราต้องถามความคิดเห็นของกันและกันโดยไม่คำนึงถึงเพศของบุคคลนั้น ถ้านายเริ่มออกเดทกับใครสักคนนายต้องบอกเขาเกี่ยวกับกฎนี้ล่วงหน้า
อย่าห่วงเลย ฉันไม่ไปออกเดทกับใครหรอก
อ้อดีแล้วล่ะ
แต่อย่ามีความสุขมากเกินไปล่ะณตอนนี้ฉันแค่ไม่อยากมีความสัมพันธ์
ตกลงว่ากฎนี้จะรอจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีความสัมพันธ์ระหว่างระยะเวลาการเช่านะถ้าฉันหาแฟนได้ฉันจะบอกนายนะ นั่นคือทั้งหมดสำหรับตอนนี้นายต้องการเพิ่มอะไรไหม
ไม่ ถ้าฉันคิดอะไรได้ฉันจะบอกเธอแล้วกัน
เยี่ยมเลยนายสามารถตรวจสอบห้องใหญ่ก่อนและดูว่าตรงกับความต้องการของนายหรือเปล่าถ้าไม่เป็นอย่างนั้นนายยังมีเวลาจองห้องพักโรงแรมนะ ไม่กี่นาทีต่อมา อะไรนะมีอะไรไม่ถูกใจนายเหรอ
เธอย้ายไปที่นั่นหน่อยสิ
นายต้องการใช้ห้องนอนที่สองเหรอ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับมาตรฐานของนายนะแต่ว่าห้องนอนที่สองไม่ค่อยดีกว่าห้องใหญ่เลย
เธอแค่ย้ายไปห้องนั้นก็พอ
ค่าเช่าห้องของทั้งสองห้องมันแตกต่างกันนะฉันยังอยู่ช่วงระหว่างการทดลองดังนั้นยอดเงิน สองพัน จึงเป็นค่าเช่าของฉัน
ฉันไม่ได้ขอให้เธอจ่ายเพิ่มสักหน่อย
มันไม่ได้เกี่ยวกับการจ่ายเพิ่มนะมันเกี่ยวกับการได้ห้องคุณภาพดีกว่าแต่ถ้านายมาอยู่ห้องนี้แล้วต้องจ่ายแพงกว่านั่นไม่ยุติธรรมเลย
ฉันเป็นคนตัดสินใจนะว่าห้องไหนดีกว่ากันไม่ใช่บ้าน เข้าใจนะแต่เธอควรมีเหตุผลนะฉันจ่ายมากกว่าฉันเลยได้รับสิทธิพิเศษในการเลือกห้องจริงไหม
แต่ว่าทำไมนายไม่เลือกห้องนอนใหญ่ล่ะ
รีบย้ายเร็วเข้าฉันเหนื่อยแล้วนะ แล้วก็ไม่มีเหตุผลนะฉันแค่อยากจะหาอะไรให้เธอทำ ห้องนั้นมันเหม็น
ในที่สุดก็แกะกล่องเสร็จสักทีฉันจะจัดการที่เหลือพรุ่งนี้แล้วกัน ห้องนี้มีกลิ่นบางอย่างแต่เป็นกลิ่นจากเครื่องดับกลิ่นที่หวังหลินใช้ นายน้อยคนนี้รับมือยากเหลือเกิน หืม แค่หนึ่งหมื่นสองพันก็เพียงพอแล้วสำหรับค่าเช่าสามเดือนจากเงินประกันและค่ากินค่าอยู่เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เขารวมรายการครัวเรือนที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้หรือเปล่านะแต่ก็ยังไม่คุ้มเท่านี้ ลองคำนวณให้ชัดเจนก่อนส่งคืนให้เขาดีกว่านะ